อืม ไม่โดดฟู ชอบโดดใช่ไหมเอาไป <laughs> บอกแล้วว่าอย่าโดด พูดไม่รู้เรื่อง อุ้ยเชี่ยโอ้อะไรวะนอนอยู่ดีอยู่ดีก็ตกลงมาต้องกลับไปเดินใหม่อีกเฮ้ยเล่นไม่รู้เรื่องเลยไอ้มนุษย์สรุปมึงใครเนี่ยไม่บอก ก็ขอไหว้ทุกท่านนะตอนนี้เราก็อยู่ในเกม ทำไร ก็ขอไหว้ทุกท่านเลยตอนนี้ก็อยู่กับในเกม Monster Hunter Wilds กันอีกครั้งก็พบกับผมนายถุงเจ้าเก่าเจ้าเดิมซึ่งนี่น่าจะเป็นคลิปที่สามแล้วกับซีรีส์เกมนี้นะแล้วก็เป้าหมายในการล่าของเราในวันนี้นั่นก็คือเจ้าอัลฟาโดชากุมะ มันทั้งดุดันแบบไม่เกรงใจใครมันพร้อมที่จะงัดหน้าทุกคนนั่นรวมถึงแม่ของคุณด้วย เพราะฉะนั้นคุณควรเก็บแม่ของคุณให้ห่างจากมันและเก็บไว้อย่างดีไม่อย่างนั้นมันจะเล่นแม่คุณและ hunter ที่ไหนเขาจะเอาแม่ไปล่าด้วยวะ ก็พูดบทจบแล้วก็ไปล่ากันดีกว่า อืม เดี๋ยวที่กูจัดการเองไปไปหาที่ปลอดภัยก่อนเลยโอเค เฮ้ยไม่รู้ซะแล้วไอ้ไอ้ลาบาลาล่ากูล่ามึงไปเก้าตัวแล้วนะ แล้วมึงจะเป็นตัวที่สิบ อืม อืม มูฟมึงอ่ะกูจำได้หมดแล้ว โอ้เจ้า <laughs> ลืมดู เออคือได้สักที อย่า อืม ขอหัวแล้วกันนะจ๊ะ ไอ้จ้ะ ดื้อจริงเหรอ อืม เจ็บไหมล่ะไอ้หนู อืม สักทีอืม ใครส่งสติกเกอร์ อ่ะกูดึงทับให้ด้วยเลยแล้วกัน อ้าว อืมสมใจอะสมใจแหละ อืม อู้ <laughs> เชี่ยกูประมาทเองแหละ <laughs> อะไรน้อง ตาย รอบนี้มึงตาย เสร็จกู อ้าวไม่ไม่ตายเว้ย <laughs> อืมจิ้มปากที เอาเชี่ยฟันเบ้า <laughs> เออ แล่แป๊บ ก็กลายเป็นตัวที่สิบแล้ว <laughs> โอเค ไอ้เชี่ยกูต้องเท่อย่างนี้ดิ โอ้ เฮ้ย love scene เหรอ love love scene ใช่ไหม <laughs> ไปกันเถอะอืม ชิ เอาเข้าไป คิดว่ากูกลัวเหรอไอ้หนู โหตาตี
家畜に惹かれて。ナタ、ここにはハンターがいる。見ていてね。ハンターが何をやるのかを。避難所へ。群れを外に出しましょう。
เชี่ยโคตรเท่จ้า โอ้โห ตั้งเล่นตั้งนานกว่าจะเห็นพายุเข้า <laughs> สวย หืม เออ เอาเข้าไป สมกับชื่ออัลฟาจริงไอ้ตัวนี้ <laughs> จ่าฝูง โอ้โห ฉีกปากไปนั้นเลย <laughs> ได้ของแร่ฟรีว่ะ เอ้า ศพหาย แม่งเอ้ยจะแร่ซะหน่อย เออ แป๊บนึงนะ ไอ้น้อง อืม กว่าจะขึ้นได้มึงเนี่ย อะไร อะไร อยู่นิ่งๆดิ เออ แค่นี้แหละ ที่ต้องการ เอ้า ไอ้หนอน ยืนทำอะไรตรงนั้นนะ อืม โอ้โห ฟ้าผ่าเต็มหัวเลยเมื่อกี้ <laughs> ดาบพี่ติดพาราไลซ์นะไอ้น้อง โอ้โห คำราม โอ้เชี่ย เอา กินยาผิดอีก ขอ โอ้ย ไม่โดน อ้าว ทีนี้เสือกโดน ขอบคุณครับ เฮ้ย ยุ่งยากอีกนะไอหมา อืม อืม โอเค มีแผลอยู่ตรงนั้น อืม อืม โดน เออ กว่าจะได้ฉากนี้กูรอมานาน อืม พาราไลท์ พาราไลท์ อืม โดน โดน เอ้า ว้าว <laughs> อ๋อ ลืมปิดโหมดมันแรงเลย จากคลิปที่แล้ว <laughs> ลืม เดี๋ยวค่อยกลับไปปิด
雷で活性化している。
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
触れればこのまま罠にできそうだ。
หวัดดีน้อง โอ้ จะแล้วจะเดินออกมาหาเตี่ยเหรอ เอาเข้าไป เอา น้องตาบอดตอนนี้ ล่อมันนี่ดีกว่า นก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 เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> เกือบหลับไปแล้ว โอ้ อืม หันหน้ามา อืม โหมึงเป็นตัวเลขเลยนะเนี่ยที่ทำให้กูต้องใช้เลือดขนาดนี้ <laughs> โอ้ยไม่ทัน โอ้เซ็งว่ะกัดท่าผิดตลอด กลับไปใช้ดาบยาวดีกว่า ยังจะหมุนมาโดนกูอีกนะ โอ้ยเออกูเชื่อแล้วว่าเล็บมึงยาว ตัดซะบ้างนะ เอาเหนื่อยแล้วเหรอลูก ยังจะโดนอีกนะไอ้หนู เอาตาย ขอเคี่ยวหน่อยแล้วกัน เป็นมนที่เรื่องมากจริงๆไม่ตายกับดาบใหญ่มาตายกับดาบยาวตีแค่นิดเดียว จบสักที
こんなのはどう？
ดาบยาวดาบยาวมีอะไรใหม่ไหมดาบยาว โอเค โอ้ล่าครั้งแรกได้ของไว้เยอะอยู่
気になるものはある？
โอเคมาแล้ว <laughs> อะไรวะแมคโดนัลล์ <laughs> โอ้เชนี่กูเจอแมคโดนัลล์ โอ้เช อืมแม่ง เอ็น พี ซี ใช้งานได้ดีชิปบอกเลย โอ้เชี่ยลืมท่านี้เนี่ยกู เออเก็บขี้แป๊บ อืมสักทีน้อง สักทีสักที แล้วก็ลากเออตายยัง เออตายสักที เออ เฮ้ยสวยแท้งโอ้โห ทำดี เอ็น พี ซี แม่งแบกได้จริงว่ะเกมไหม อืม เออสวย อยากลองของใหม่ อืมอืม อืม ร้อยหกสิบสอง อืม อืม เน้นเน้นไอ้น้อง เอาสวยเพื่อน แม่งเป็นบอทเรียกเพื่อนเฉย อืม อืมเน้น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  อืมยิงไฟแดง โอเค
まずいよ、急ごう。
นี่แย่แน่รีบกันเถอะโอเคได้ครับลูกลูกสั่งมาแล้ว
よほどのモンスターが現
มา มาจ้ามา เดินมูฟ มาแล้ว เออ ไม่ระคายผิว อุดดูหน้า
違う、あいつじゃない。
ไม่ใช่มาตัวนี้ โอเค
ここは奴の縄張りだ。もう逃げられない。
ไม่มีอะไรต้องสอนแล้ว
ターゲットは私だ。頼む。だけでも。
โอเค อืม เร็ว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 อย่าไปสู้แล้ว อืม อืม โอ้โห แม่งมาเป็นคลื่นเลย ไม่ใช่ Ender Dragon นะ เป็นแค่เอเปกของแบบนี้
体力を減らし、
เก่งเกิน
手を貸そう。
คุณเลยเปลี่ยนอาวุธเลย โอ้ย อืม What อะไรวะนั่น โอ้โหไม่ทัน อืม ตัวมันก็ใหญ่นะ แต่ทำไมกูฟันไม่โดน โอ้ห้าสิบ อืม ตีไปเรื่อยๆ สงสัยคงต้องใช้ดาบยาวแล้ว แบบนี้ไม่ work อืม อืม โอ้โห โอ้ย ดูไม่ออกเลยว่ามันจะทำอะไร โอ้โห โดดแต่ละทีนี่แม่ง นึกว่าสึนามิ อืม เสร็จกู ปุ๊บ <laughs> กูเสร็จมัน ขอสักทีไอ้น้อง อืม เกือบแล้วไงกู <laughs> อืม กระโดดจัง โดดไปปลาโลมาเลย อะไร อะไร โอ้ ตัวใหญ่ชิบหาย <laughs> อืม สวย เออ ขับรามเปล่า <laughs> พาราไล แรม มันมีหางใช่ไหมนะ แมงหางเท่านี้ <laughs> อ่า เอ้าเปลี่ยนอาวุธตอนไหนนะช่างมัน อีกสักนิด อีกสักนิดไอ้หนู อืม ได้ไหม ขยับอีกนิดได้ไหม อีกนิด เออ พันยี่สิบจัดไป <laughs> อืม อืม ปอบางจริง ไปไหนอะเรา หนีอีกแล้ว <laughs> มอนภาคนี้นี่หนีเก่งจัง โง่มาอีกเดี๋ยวจะไปให้แตกเลย แม่งหนีอีกแล้ว <laughs> เอ๊ะ ไม่หนี อุ้ยเชีย <laughs> เรื่องงี้เลย อืม ขอสักที เออ เออ อะไรเฟสสอง มองหน้า ทำไม เอาแม่งหนี โอ้ได้แค่ไล่เหรอ ก็นึกว่าจะได้ฆ่า เฮ้ยเซ็งว่ะ
行こう。
ไปกัน
オリビア。
様子は？
問題ない。ああ、とんでもないモンスターだったね。
อืม
行くぞ。
เสียงอะไร อาร์คเวล อาร์คเวล เออ
なんだあいつは。
いた。
ตัวนี้แหละ
あれは夢だったって思いたかった。
อืม
でも
แต่ว่า
夢なんかじゃなかった。
ไวเวท เลียว เอาเข้าบวกเลยเหรอ ขอบวกด้วย เอา เชี่ย <laughs> ไม่ได้บวกกับมัน ไอตัวนี้จะมาตีนเหมือนเนกิไหม ใจเย็นไอ้น้อง อย่าเพิ่งห้าว
ナタ。
อย่าให้ผมโกรธ ไม่งั้นตาผมจะเป็นสีแดง <laughs> เชี่ย เสยผมเท่จัดเจ๊
奴がそうなの。
白の護衛は。
อยากตีกับมันแล้ว
ここにいても埒が明かない。一度ベースキャンプに戻ろう。
待って、あいつが何をしてたのか少し調べさせて。
<laughs> อย่างน้อยก็ขอแล่ตัวนี้หน่อย อืม โอ้ เอช อาร์ ไม่อัพเลยอะ เล่ได้ไหมเล่ได้เว้ย
いや、
เฮ้ยขอดูชุดก่อนเจ๊
気になるものはある？
ชุดชุดชุด โอ้โหเริ่มเป็นสีเขียวแล้ว อ้าว
ああ。
เอ้า เอ้าทำไมมันไม่ให้ดูอ่ะ แม่งมีแค่กางเกง เอ้า โอ้
それじゃあね。
เซ็งว่ะ ก็จะไปแล้วกับการล่าโดชากุมานะครับส่วนไออุอุตรานะ อุตุน่าเดี๋ยวไว้ค่อยไปจัดการทีหลังแล้วกันนะเพราะก็ไม่รู้ว่าชุดมันต้องคาดยังไงด้วยเขาได้แค่เข็มขัดกับกางเกง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ บายจ้า